อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้กับวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ด งวดแรกของเดือนพฤศจิกาคือลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อขีดมาสรุปโค้งสุดท้ายหรือว่าก่อนหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ สำนักใดอาจารย์ใดบ่ได้ลงคลิปก็มาในสรุปก็ขีดมาสรุปอยู่ในคลิปเดียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสรุปนี่เลยพี่น้อง จังกี่หูกี่เห็นทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่สิบสี่อาจารย์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสิบสี่อาจารย์สิบสี่สำนักคือเก่าแล้วพี่น้อง เอามาเบิ่งน้ำกันมาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาของพี่น้องเฮา เพราะว่ามื้อนี้มันก็เทิงรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ยังพันได้เบิ่งปานใดดอกพี่น้องลงไปแล้วก็ บ่ใครเบิ่ง เพราะว่าเพิ่น กำลัง แล่นหาตัวที่มักอยู่เนาะรัฐบาลไทยนั่น เป็นหยังจังว่าแล่นหาตัวมักมันบ่ได้มันหาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันเหมือนนี่จาก เนาะรถคือยังลอตเตอรี่จังซี่พายมาจังซี่ตัวเฮามักก็บ่มี เขาเจ้าก็เหมาไปหมดล่ะเขาเจ้าก็เอาไปหมดแล้วเนาะพี่น้องตัวเฮามักตัวเฮาชอบก็ได้ลอตเตอรี่ก็ได้ มันก็ต้องหาซื้อมันโค้งสุดท้ายเด้ เวลาก็บ่เหลือหลายล่ะ มาเริ่มจากปูขอนแก่นเด้อพี่น้อง ปูขอนแก่นนี่ ถ้าบ่มักปูจับคู่ปูเอา หนึ่งกับศูนย์มาจับใส่สามสี่หาเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับวินเอาอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่เลขวินนี่ เฮาก็จับวินเอาอยู่ในหาตัวนี่ล่ะ เลขวินหาตัวนี่ก็ถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ปูก็ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ส่วนจับคู่นี่ก็คือ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ถ้ามันออกมาแล้วถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ตัดออกก็สิบ่เหลือหลายก็สิ เหลือหน่อยคู่ลงเนาะพี่น้องเนาะ ปูเน้นให้หนึ่งสามกับศูนย์ห้าได้พี่น้องเด้อ ส่วนเลขจับคู่ในจับให้ศูนย์ศูนย์ห้าได้พี่น้อง แล้วก็ศูนย์ หนึ่งสามแสดงว่าปูมักศูนย์หลายก่อนหนึ่งสามนี่พี่น้องนี่ เบิ่งตะเลขนี่ยังศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ เอา หรือว่าปูตามห้อยเก่าบ่ เลขวันศุกร์มันมักมาศูนย์บ่พี่น้อง ต่อมาของเซียนมืด เซียนมืดก็มาร่วมในคลิปเดียวนะพี่น้องสุดสรุปนี่แหละส่วนเลขวิ่งของเซียนมืดนี่ก็คือสี่กับห้า เจ็ดแปดเก้าวิ่งสี่กับห้าเน้นห้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ส่วนเลขสามตัวนี่ก็หนึ่งห้าเก้าหกสี่เก้า เน้นห้าเก้ากับสี่เก้า เน้นห้าเก้ากับสี่เก้า ของเซียนมืดพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เอาต่อมา ลาวพัฒนา เซียนบ้านนา เซียนบ้านนานี่ให้หนึ่งกับสองเน้นสองร่องหนึ่ง ส่วนเลขวิ่นกับหนึ่งกับสองสามสี่ห้า ส่วนจับคู่นี่ก็สองสาม สองสี่สองห้าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า เน้นสองสามกับหนึ่งห้า ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือศูนย์สองสามศูนย์ หนึ่งห้าได้อพี่น้องเด้อ เทียบใส่กันเบิ่งหลายๆอาจารย์หลายสำนักพี่น้องเลขตัวใดมันตรงกัน อันนี้ต่อมา พ่อบ้านสวนต่ำเล่าได้อพี่น้องเก้ากับสี่เน้นเก้ารองสี่ ส่วนจับคู่นี่ก็คือสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่ศูนย์ บ่มีตัวเน้นเลยงวดนี่งวดมื้อนึงก็ยังว่าเน้นเข่าตัวเน้นอยู่เนาะงวดนี้บ่เน้นให้เลย เลขสามตัวก็คือห้าสามเก้า สามสี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อ ของพอบ้านสวน งวดที่แล้วบัดเน้นให้อยู่เนาะบัดเข่าตัวเน้นอยู่หกสี่สี่หกงวดนี้บ่เน้นเลย พอบ้านสวนงวดนี้บ่เน้นบ่เด่นให้ เอาพี่น้องมาเบิ่งของสร้างคมกันบัดนี้ ของสร้างคมนี่วิ่งแปดกับเก้าเน้นเก้าบนล่างได้อพี่น้องบนล่าง เลขติดนี่ก็คือหนึ่งสองสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เพิ่นก็เน้นให้เก้าสอง เก้าสาม ส่วนเลขสามตัวนี่ตัวเน้นนี่ก็คือเก้าเอ้ยหกเก้าสอง หกเก้าสองแล้วก็ สี่หนึ่งแปดเป็นตัวร่องอันนี้เลขฝันเด้อพี่น้องเลขฝัน เลขฝันนี่ สาม สี่เก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่มันออกแล้วหนึ่งหนึ่งสี่ บ่ปล่อยออกมาเห็นบ่ ต่อมาเลขมีที่มางวดที่ผ่านมาเขาตะเลขวิ่งเขาตะหนึ่ง หกกับเจ็ดเน้นเจ็ดล่องหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปด แปดเจ็ดนะพี่น้อง หกหนึ่งหกสองหกสามหกเจ็ด เลขสามตัวนี่ศูนย์ เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดแปด ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องนี่ เจ็ดสอง เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละตัวเน้นตัวเด่น เลขมีที่มา เอาต่อมาปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดเข่าละสองงวดงวดที่สามหลุดเนาะพี่น้อง มือวันพุธน่ะหลุดบ่เข่าเลยปูศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งหกกับเจ็ดเน้นหกล่องเจ็ด ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าหก หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ด ปูเน้นหกหนึ่งหกศูนย์หกเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือปูศูนย์เจ็ด ต่อมาเซียนผาสุกงวดที่แล้ว ให้หกสี่บนบัดลงล่างเนาะพี่น้องเนาะให้บนลงล่างงวดที่ผ่านมา ส่วนเลข เลขวิ่งเนี่ยให้เป็นบนล่างพี่น้องเลขวิ่งเนี่ยให้เป็นบนล่างแต่จับคู่บัดแยกอยู่พี่น้อง เลขวิ่งเนี่ยให้หากับหก ส่วนจับคู่บนเนี่ยก็คือสามหนึ่งสามสามแล้วก็แปดศูนย์ ตัวกันเนี่ยก็คือ แปดสี่ ส่วนเลขสามตัวบนเนี่ยก็คือ หกสามหนึ่ง เก้าสามสามแล้วก็สี่แปดศูนย์ หกแปดสี่ได้พี่น้องอันนี้เลขสามตัว ส่วนสองตัวล่าง ห้าหกห้าเก้าแล้วก็สี่สี่ตัวกันนี่คือหกหกตัวกันหกหก เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าวันศุกร์เลขมันจีเบิ่นบ่ ปู่โคราชงวดที่แล้วเขาสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ ปู่ให้หนึ่งกับศูนย์เน้นหนึ่ง ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสองปูเน้นหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เลขติดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ อ่ะต่อมาเพชรพารวยต่ำเล่าให้หกกับเจ็ด เน้นเจ็ดล่องหก เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเน้น เจ็ดสอง แล้วก็หกหนึ่ง เลขสามตัวนี่ก็สองเจ็ดสอง ห้าหกหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ เอาต่อมาเสี้ยนหยวน ของเสี้ยนหยวนนี่สามกับห้า ส่วนจับคู่นี่คือหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หกสามเก้าสามเจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามห้าแล้วก็ห้าห้า เน้นหกสามเจ็ดสี่สามห้าแล้วก็ห้าห้า เก้าคู่เน้นสี่คู่ตัวร่องหาคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาต่อมาเสี้ยนเขมราชเด้อพี่น้องเสี้ยนเขมราชเลขติดเลขวินนี่ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่สี่หกได้เด้อพี่น้องแต่เพิ่นให้เน้นที่หก ปูวงกลมที่หกสี่ห้าหกวงกลมที่หก เด่นที่หก ห้าสี่ สี่สองหกสี่ ห้าหกเด้อพี่น้องเด้อ เลขติดเลขวินคันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่สี่หกได้ งวดมื้อหนึ่งของเพิ่นก็เข้าหก เลขติดเลขวินของมันก็เข้าหก ของอาจารย์สลองก็เข้าสองงวดติดแต่ที่พี่น้อง เข้าหาหนึ่งหนึ่งหา แล้วก็งวดที่ผ่านมามื้อหนึ่งมื้อวันพุธนั่นก็คือเข้าหนึ่งสี่ตรงๆเด้ แล้วก็อยู่มุมเจ็ดสองนี่พร้อมหรือขี่มาเจ็ดสองตัวมุมเก่านี่บ่อยู่ตรงกลางนี่ บนล่างนี่เพิ่นให้เจ็ดกับสี่เน้นเจ็ด เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสองสี่สอง เลขสามตัวเพิ่นฟันหางเดียว แปดเจ็ดสี่ เพิ่นก็เน้นให้สี่คู่ เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสองมันออกอยู่ตรงกลางนี่สองงวดล่ะ หาหนึ่งก็อยู่นี่หนึ่งสี่ก็อยู่นี่พี่น้องนี่ ระวัง ให้ดีๆเจ็ดสองนี่ เจ็ดสองระวังกันให้ดีๆอย่าลืมกลับตัวได้พี่น้องเด้อ อันนี้ของอาจารย์ไก่ได้อพี่น้อง ของอาจารย์ไก่นี่สามกับสี่เน้นสาม สามสองสามห้าสามหกสามแปดสามเก้า สี่สองสี่ห้า สี่เจ็ดสี่แปด ส่วนเลขสามตัวนี่เก้าสามหกสองสี่แปด เพื่อนเน้นให้สามหกกับสี่แปดสองคู่สองหางตัวกันตัวร่องก็จะเริ่มพี่น้อง เอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้องลูกหลามูอาจารย์ไก่ เอามักตัวใดชอบตัวใดเฮากับพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งก่อนที่ลงทุนขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขผู้สุขคนรวยๆเฮงปังๆกัน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม